สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผมครับกดคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ครับผม วันนี้ผมเอารถศูนย์ครับเป็น BENZ C200 ปี 12 แท้ 12.12 เลยนะฮะไฟหน้า daylight เรียบร้อยแล้ว W204 ครับคันนี้เครื่อง 1,800 174 แรงม้าครับคันนี้นะครับผมรถสวยๆเลยบุกกุญแจสำรองนี่ครบเลยนะฮะผมมีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปี 10,000 กิโลครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่องนะไดตาคอมแอร์หม้อน้ำสายพานและก็หัวฉีดครับผมรับประกันให้ไปเลยนะครับผมนะฮะแล้วที่สำคัญครับคันนี้ผมมีแคมเปญดีๆอีกหนึ่งอย่างครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะให้ฟรีอีก 1 ครั้งครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมถ้าราคา 639,000 รายละเอียดยิบย่อยเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามผมมาคุยด้านในดีกว่าตามมาครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมพามาดูด้านในนะครับว่าเป็นยังไงตัวนี้เป็นตัวเบาะครึ่งตัวนะครับผมหมายถึงว่าเวลาเราจะเดินหน้าเนี่ยครับเอาเบาะเดินหน้านะฮะต้องใช้มือนะฮะเหมือนกับรถญี่ปุ่นทั่วไปครับนี่ครับผมจะสาธิตให้ดูครับนี่ครับใช้มือเลื่อนเอานะครับผมแต่ว่าตัวเอนหลังนะครับเป็นไฟฟ้านะฮะนี่ครับเป็นตัวเบาะครึ่งตัวนะฮะภายในสวยครับไมล์เจ้าของเดิมครับวิ่งมา 148,183 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องไดตาคอมแอร์หม้อน้ำสายพานหัวฉีดรับประกันมาครับ1ปีครับ 10,000 กิโลแล้วที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะฮะผมมีนะฮะแคมเปญดีๆครับนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 1 ครั้งครับในศูนย์ B-Quik นะครับผมนะฮะหรือว่าคุณจะเปลี่ยนถ่ายอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ของเราไปเปลี่ยนถ่ายให้ถึงบ้านเลยนะฮะคันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ พ่วงกับรถ on slide ให้ฟรีอีก 1 ปีสไลด์ไม่เกิน 30 กิโลเมตรครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับคันนี้เป็นยังไงบ้างครับออปชั่นดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับ BENZ W204 กระจกมองข้างครับปรับนะครับด้วยไฟฟ้านะครับผมไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะครับมาดูครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอเล็กอยู่นะฮะยังไม่รองรับ navi นะหรือว่ายังไม่รองรับแผนที่นำทางนะครับผมคันนี้ก็จะใส่แผ่นแบบMP3 ได้นะครับหรือว่า CD ได้ต่อลงมาก็จะเป็นที่ใส่แผ่น CD นะฮะด้านข้างจะมี FM Radio นะฮะหลายอย่างนะครับผมนี่ต่อลงมาก็จะเป็นตัวโหมดการขับแบบ Eco ไฟผ่าหมากฉุกเฉินหรือว่าไฟสามเหลี่ยมครับจะอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับต่อลงมาก็จะเป็นระบบแอร์เป็นออปชั่นแบบแยกซ้ายและแยกขวานะฮะระบบแอร์นะฮะแรงลมใช้ด้วยกันนี่ครับมาพร้อมกับเกียร์6 สปีดด้วยกันต่อลงมาก็จะเป็นตัว iDrive นะครับผมหรือว่าตัวน้ำเมาส์นั่นเองนะฮะไว้สำหรับเลื่อนหน้าจอนะฮะดูนะพวกเรดิโอเปลี่ยนเครื่อง FM AM ทั้งหลายแหล่นะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีเก๊ะใส่ของนะครับนี่ครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีที่เสียบสาย USB ให้ท่านด้วยนะฮะคันนี้นะฮะอ้าวภายในเป็นสีดำหลังคาครับไม่มีเลขขระเลขยันใดๆทั้งสิ้นนะฮะหลังคานะฮะเป็นผ้านะฮะสวยๆเลยนะฮะไม่หย่อนไม่คล้อยใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเบาะหนังครับทรงสวยครับไม่ยุบไม่ย้วยไม่ขาดนะฮะสีของหนังครับไม่ลอกไม่ร่อนพวงมาลัยครับสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับผมสีไม่ลอกไม่ร่อนนะครับผมไม่ เป็นรอยนะฮะใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพค่อนข้างดีมากๆครับผมด้านหลังครับผมมานั่งอยู่ด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะไม่มีม่านข้างนะครับ แต่ว่านะฮะช่องคอนโซลตรงแอร์นะฮะตรงกลางครับจะมี2ช่องแอร์นะฮะก็คือไม่ต้องรอแอร์จากด้านหน้านะครับผมคันนี้สภาพค่อนข้างสวยครับถ้าให้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์จากระดับสายตาของผมครับคันนี้ผมประเมินให้อยู่ที่ 85% เลย สภาพความสวยนะบุกกุญแจสำรองครบเลยหัวน็อตแบบไม่มีขยับขยับเลยไปเดี๋ยวผมพาไปดูฝากระโปรงด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าครับผมไป เอาละครับผมตอนนี้ผมพามาดู ด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับผมนี่ครับอยู่กันชนท้ายนะฮะ มันจะร้องเตือนเวลาเรานะถอยรถมานะครับเพราะว่าคันนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น C200 นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง CGI แล้วครับนะเป็นเครื่อง CGI แล้วนะครับผมฝาท้ายครับเปิดแบบ manual ธรรมดานั่นเองนะครับมาดูครับยางอะไหล่ประแจแม่แรงบล็อกขันล้อนะฮะอยู่ครบเลยคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ด้านท้ายนี่สวยๆเลยนะฮะด้านท้ายนะครับผมนี่ครับมีผ้ายางรองไว้ให้เรียบร้อยเลย รอยตะเข็บรอยแนวยาครับเดิมๆนะลูกยางนะฮะกันซับกันกระแทกกันเสียงนะฮะไม่มีขาดไม่มีนะฮะผุพังใดๆทั้งสิ้นนะฮะรอยแนวยานะฮะรอยตะเข็บครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ที่กั้นสามเหลี่ยมครับจอฉุกเฉินนะฮะผมกั้นนะฮะสะท้อนแสงครับยังอยู่ครบเลยนะฮะคันนี้สวยๆครับไฟท้ายไม่แตกนะฮะไม่มีคราบน้ำเข้าใดๆทั้งสิ้นครับด้านท้ายนี่สวยมากๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูหัวน็อตดีกว่าไป เอาละครับตอนนี้ผมพามาดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าตอนนี้หัวน็อตนะครับผมนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดออกไปทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมคือไม่มีรอยสนิมหรือว่ามีการถอดหรือว่าไม่มีการแกะออกไปทั้งสิ้นนะหัวน็อตแก้มไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาครับก็ไม่มีรอยแกะรอยถอดออกไปนะหัวนะฮะไม่มีรอยสนิมกินใดๆทั้งสิ้นนะครับเม็ดอาร์คครับด้านในครับเห็นชัดเจนมากแล้วก็รอยเม็ดอาร์คครับผมหรือว่ารอยแนวยาซิลิโคนครับเดิมบางมากครับแผงการชนความร้อนยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์นะเห็นเด่นชัดมากๆครับผมคานหน้าคานเดิมๆนะพลาสติกนะด้านในครับไม่มีกรอบไม่มีแตกครับใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพห้องเครื่องนี่คือแห้งๆเลยคันนี้นะฮะแห้งๆเลยครับยังมีรับประกันหลังการขายจากผมไปอีกนะฮะ1 ปีนะครับผมมาดูไฟหน้ากันบ้างครับไฟหน้านะฮะขาวสวยครับโคมไฟด้านในครับใสนะฮะไม่ขุ่นไม่มัวนะฮะไม่แตกไม่ร้าวหรือว่าไม่เสียหายใดทั้งสิ้นไฟสปอตไลท์ครับชัดเจนดีมากครับผมนะฮะกันชนหน้าครับไม่มีรอยตามดใดทั้งสิ้นครับราคาไปเลยครับผม 649,000 บาทครับราคานี้มีรับประกันหลังการขายให้1 ปีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีก1 ครั้งครับผมราคานี้เป็นยังไงบ้างรับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถให้ทุกกรณีครับผมนะถ้าคุณจัดไฟแนนซ์5 ปีผมรับประกันให้เลยครับ5 ปีครับถ้าปีใดนะครับคุณไม่ตรวจเจอผมยินดีรับซื้อคืนและรับผิดชอบเรื่องดอกเบี้ยให้คุณด้วยนะครับผมวันนี้อึ่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ